เจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท บริวารผ้าป่า สามพันหนึ่งร้อย บาท ชำระหนี้สงฆ์ ห้าพันห้าร้อย บาท มีค่าใช้จ่ายบวกเพิ่มลงไปอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ผ้าป่าได้รับ สามหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า บาท สาธุ นักเรียนได้รับจากทางสถานี หกพันสองร้อย บาท แล้วก็มีมูลนิธิ มีของมูลนิธิ พอเรียนพิบูล หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ได้รับที่นี่ หกพันหกร้อย สี่สิบ บาท เด็กนักเรียน ได้รับ สองหมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ บาทครับ สาธุ ไฟฟ้าน้ำประปาได้รับจากทางสถานี หกพัน บาท ได้รับที่นี่ หกพันห้าร้อยสิบ บาท ไฟฟ้าน้ำประปาได้รับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบ บาทครับ สาธุกฐินที่ประกาศรายชื่อและไม่ได้ประกาศได้รับ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาทครับ สาธุทั้งหมดรวมกันถวายไว้ แปดหมื่น สามพันเก้าร้อยเก้า บาทครับ สาธุ แปดสามเก้าศูนย์เก้า ก็เรียนเชิญคุณวิรพัฒน์ ลิมิลันรัตน์เป็นประธานถวายธูปเทียนแทนการจุดธูปเทียนครับ
กราบ กราบ กราบพระพร้อมกันครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาของเราทั้งหลาย พระองค์ทรงไว้ซึ่งพระปัญญาคุณ ตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ทรงไว้ซึ่งพระวิสุทธิคุณ ทรงบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ทรงไว้ซึ่งพระมหากรุณาคุณ ทรงสงสารสั่งสอนเวไนยกรทุกถ้วนหน้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย น้อมถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ พระธรรม ธัม สั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสัจธรรมอันประเสริฐ ทนต่อการพิสูจน์ทุกกาลทุกสมัย เป็นนิยานิกธรรม สามารถน้อมนำผู้ประพฤติให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขได้จริง ข้าพเจ้าทั้งหลายนมัสการพระธรรมอันประเสริฐนั้น สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ พระสงฆ์ สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติควร ปฏิบัติชอบ เป็นพยานในพระธรรม คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าปฏิบัติตามได้จริงและมีผลประเสริฐจริง เป็นศาสนทายาท สืบต่อพระพุทธศาสนามาจนตราบเท่าทุกวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายนอบน้อมพระสงฆ์ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ